ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ
ต้องชื่อฝรั่งฝรั่งหน่อยเว้ย
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องช่างหนุ่มเด้อจ้ะ
เอาค่อยชื่อโอเลี้ยงดีกว่า
วันนี้ก็มีโอกาสได้จับรถรุ่นใหม่ล่าสัตว์ก็เขาจักทีครับผม ตัวนี้เป็น
ใกล้เคียงกัน
350Z อะไรของเขาเนี่ยแหละครับ Porza 2,000 กว่าโลเด้อจ้ะรถ
ไม่ได้มาทำอะไรนะครับเอามาเปลี่ยนน้องหรอก
2,900 กว่าโล รุ่นใหม่ล่าสัตว์ครับผม
ผมจะได้
โอ้โหของเขานี่ช่างบ้านนอกเสดิร์ดหมดครับ
หมาอะไรที่มันดู
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่
พี่ดู
คันนี้เขามาให้อัปเกรดให้เด้อจ้ะพอดีเขาซื้ออะไรมา
ได้ เอามา
ของน้องแมนอาหารทะเล เขาฝากน้องแมนอาหารทะเลอัปเกรดให้จ้ะ เดี๋ยวให้ดูอะไรดูให้ดูอะไรเทียบจังหน่อยจ้ะ
ตาย นี่เลยมันเป็นลำไส้อักเสบ
อันนี้ สีเทาลัมโบไหมนี่
ไปฉีดยาไม่ทันไม่เหงาไม่อะไร
แม่นใช่ลัมโบไหม
เอาลำบูครับ
ลัมโบลัมโบ
แต่มันเป็น
แหมรุ่นใหม่ล่าสัตว์นี่
หมานอก
ไม่ว่าบุญว่าบาปเด้อครับ
มันเป็นหมาพันธุ์
ทั้งเจ๋งทั้งแพงครับ ไฟหนา อลังการ
ใช่ไม่ไปฉีดยาไม่อะไร
พามาดูอะไรเขาสักหน่อยครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นหมาไทยไม่ต้องยาแก้อักเสบเม็ดเดียวอยู่ข้างมากเลย อันนี้ไม่ได้
เฉพาะซื้ออะไรก็หมื่นกว่าบาทครับผม มีวันนี้มีอัปเกรด3รายการ อันนี้สปริงโหลด มันมีชุดน้ำมันมาให้ สปริงโหลดใน
มันใหญ่ซ้ำไหน
นี่ของอะไรฟรอดนี่ ซูเปอร์ชั่นอัปเกรดคิดเนี่ยชุดอัปเกรด แล้วก็อันนี้เบาะนี่เบาะปาดเบาะปาด เบาะปาดจะใส่ก็ต้องแต่ง เดิมอันเดิมด้วยครับผม อันนี้ราคาก็เอาเรื่องอยู่จ้ะ 3,500 เบาะ ก็ได้อยู่งามอยู่จ้ะ แล้วก็ มีโช้ค Profender มาคู่หนึ่งครับผมคู่นี้หมื่นกับ
Wow.
13,000ครับ หนึบ ปรับได้10กว่าระดับ
ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ
13 14 15
รับประกันความ
16ระดับนี่ นี่ครับ
ความยาวกับความสั้นของมันโช้คเดิมกับโช้ค
เท่าเดิมไหม สั้นกว่าของเดิมนิดนึง
ปรับลงได้อีกไหม ได้อีกบ่
นี่ มันสามารถเองเลื่อนสตั๊ดเกี่ยวให้มัน ตัวนี้จะเป็นความแข็งของสปริงนะแม่ พอมันหย่อนๆมันก็จะต่ำลง นึบครับนึบดูแขน เป็นโชค น่าจะเป็นโชค แก๊สเหรอวะ ยี่ห้อหนึ่ง Profender วาสนาช่างบันนอกเด้อครับผม เอา เดี๋ยวอัปเกรดให้เขาจักหน่อยนึงจ้ะ ของน้องๆของน้องแมนอาหารทะเลเอามาให้อัปเกรดให้จ้ะ เขาไปทำงานต่างประเทศ แต่งให้คนเฒ่าขี่ อ่ะยังไงเดี๋ยวต่องานให้จ้า safety จักหน่อยเด้อครับผมนี่ ถอดโช้คก็กลัวรถเขาตกครับผม ค้ำไปข้างล่าง3 อัน 4 อัน ถอดโช้ค ชุดสปริงแตง ชุดโหลดจ้ะชุดโหลด อ่ะนี่เด้อนี่ ชุดสปริงแต่ง 1,000 กว่าบาท ได้สปริง4 ตัวแสดงว่ามี 2,000 กว่าอีกก็มีครับผม นี่ของเดิมเป็นอย่างนี้ ของเดิมคู่นี้ ก็บอกอยู่ก็ถ้าไม่ซีเรียสนะจ๊ะตัดอันนี้ ลงมาหนุนใส่ในนี่ แต่อันนี้มันเป็นชุดสำเร็จจ้ะเขาซื้อมาขายมาใส่เลย เนี่ยอันนี้มันจะสั่นลง เนี่ย โดยรวมกันอาจจะเท่ากันหรือมั้งครับ ใช่ เท่ากันเลย ตัดแค่ตัวนี้ให้มันเป็นสปริงโหลดในให้มันต่ำลงจ้ะ ใส่หลอดให้มันต่ำลงแค่นั้นเอง
ลุ้นได้กินไก่ กินไก่ตัวนี้
อันนี้อะไรแตง
ไม่เดียว
อะไรเดิมจ้ะ
ไม่เลย ต้องกินอาหารคนโบเลยเดี๋ยวป่วย
ประมาณนี้ เดี๋ยว
อย่าให้อาหารคนเด็ดขาดเลยหมา
ประกอบดู อีกทีจ้ะ
พันธุ์มัน
อันนี้เด้อครับผมอะไรเก่าเบาะเดิม ชุดสปริงแตงนี่จ้ะ โชคเดิมจ้ะ3 ชิ้นจ้ะวันนี้ เปลี่ยนเท่านี้ ผมว่าเกือบ19,000ครับ ไม่ค่อยแพงเนาะครับผมสำหรับคนพร้อมครับผม ไม่ค่อยแพงนะครับแต่ว่าผมว่าโคตรแพงครับ ส่งงานครับผม พี่น้อง Profender สั่นกว่าเดิมประมาณนิ้วนึงจ้ะเจ้าของเขาให้เอาประมาณนี้ Profender ก็นึบดีจ้ะ เบาะปาด ยี่ห้อหนึ่ง รถก็ตามราคารถหรือจะอะไรก็ได้ ข้างหน้าก็จะต่ำลงนิ้วครึ่งเด้อจ้ะ มันจะต่ำลงนิ้วครึ่ง ตามหลักการทำงานที่อธิบายให้ฟังไปแล้วจ้ะ นี่แหละครับผมประมาณนี้ ใส่แล้วก็จะต่ำลง รถจะต่ำลงพอสมควรจ้ะเขาแต่งให้คนเฒ่าขึ้นจ้ะ คนเฒ่าขาไม่ถึงวะเนี่ย อ่ะประมาณนี้เด้อครับผม มาให้ดูอะไรที่เขาแต่งกันว่ามันแพง อะไรแล้วก็ทำประมาณไหนอาจจะถ่ายทอดไม่ได้ละเอียดยิบเด้อครับผม เบาะก็มี ดัดแปลงนิดหน่อยจะมีตัดขาตรง ตัดขาเพื่อใส่ได้เพื่อให้มันใส่ได้ปกติของมันจะเป็นขา ชนโครงตัวนี้จ้ะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ คันใหญ่เบิ่มเทิมจ้ะ350 Forza สีเทาลัมโบครับผมสวยตาม คนชอบแล้วจ้ะ อ่ะประมาณนี้เด้อครับผมมาเล่า ให้พี่ให้น้อง เพื่อพี่น้องเป็นแนวทางจ้ะ โอเคครับผมเดี๋ยวมีคลิป หน้าคลิปไหนน่าสนอกสนใจ ก็จะมาทำให้พี่น้องดูใหม่จ้ะจ้า รุ่นนี้มันเท่ตรงนี้เด้อพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ปื๊ดนี่ชิวตัวนี้มันกระดกได้ ปื๊ด ทำใส่มันเท่เลยครับ ปื๊ด เอาไว้ต้านลม เอาไว้ลู่ลมนะเว้ย อ่ะโอเคครับผม ให้พี่ให้น้องดูไปเด้อครับผม รถ พวกนี้มันอะไรมันแพงดีจ้ะ เลยมาเล่าราคาไปว่าเขาทำอย่างงุ่นอย่างงี้ของมัน แพงเวอร์วังดีจ้ะ โอเคครับผมสวัสดีจ้าเดี๋ยวเผื่อมีสาระมีอะไรแต่งๆซ่อมนู่นนี่นั่นก็จะมานำเสนอใหม่ครับผมสวัสดีครับ